ในเดือนสิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ บริษัท Vintage King ในเมืองเบอร์แบงก์ รัฐแคลิฟอร์เนีย ได้ติดตั้งคอนโซล mix เสียงอนาล็อกอย่าง Harrison Audio สามสิบสอง Classic ในโชว์รูมของ Vintage King เอง ซึ่งคอนโซลรุ่นใหม่นี้เป็นการนำคอนโซล Harrison สามสิบสอง ซี ในช่วงปลายยุค เจ็ดสิบ จนถึงยุคต้น แปดสิบ มาปรับปรุงใหม่ให้เข้ากับยุคดิจิตอลในปัจจุบัน โดยเป็นคอนโซลอนาล็อกรุ่นแรกที่มีการ built-in interface ของ Dante อยู่ในตัวของคอนโซลเอง Vintage King ได้จัดงานเปิดตัวสำหรับลูกค้าและนักดนตรี โดยมีเกลลี่เทลแมน ประธานบริษัท Harrison Audio มาแบ่งปันเล่าประวัติศาสตร์ ห้าสิบ ปีของบริษัท โดยคอนโซล สามสิบสอง Classic รุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบใหม่ให้สามารถทำงานได้ทั้งแบบอนาล็อกและดิจิตอล ซึ่งรองรับการใช้งานร่วมกับตัว ดี เอ ดับเบิลยู และอุปกรณ์อนาล็อกอื่นๆ อีกทั้งยังมีระบบ Mic Preamp และ อี คิว จากทาง Harrison เอง และฟีเจอร์ของ Dante ที่เหมาะกับการบันทึกเสียงในระดับ Professional ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของทาง Vintage King เองนะครับที่ได้ทำการติดตั้งคอนโซลอนาล็อก Harrison สามสิบสอง Classic นะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ